Welcome to Money Game.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Money Game เกมการเงินที่ทำให้คุณมองเรื่องเงินเป็นเหมือนการเล่นเกม อยู่กับผมครับ มาณัฐพัฒน์ นี่ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการ Money Game สำหรับใครที่ได้ฟังในตอนที่ผ่านมาเนี่ย คงจะเริ่มเก็บเงินสำรองไว้เป็นกันชน เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกไปเล่นเกมการเงิน แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือในการเล่นให้ถูกต้องกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่เราควรจะทำก่อนที่เราจะออกไปเล่น ก็คือเราควรจะกำหนดเป้าหมายการเงินของเราก่อน ถ้าถามผมว่าทำไมเราถึงต้องกำหนดเป้าหมายในการ เงินของเราก่อนที่เราจะออกไปเล่น ผมขอเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบนี้แล้วกันครับ เหมือนว่าเราอยากจะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งเนี่ย แล้วเราไม่มีเป้าหมายว่าเราอยากจะไปที่ไหนเนี่ย ทำให้เราไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปทิศทางใด เส้นทางที่เราเดินไปเนี่ยมันก็จะมั่วซั่วสเปะสปะ ไม่มีทิศทาง ทีนี้เราลองเปลี่ยนโจทย์ใหม่ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเที่ยว แล้วเรารู้ว่าเราอยากจะไปที่ไหน อย่างผม อยากจะไปเชียงใหม่ ผมรู้แล้วว่าเชียงใหม่เนี่ย ต้องเดินขึ้นไปทางเหนือ ทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าเป้าหมายผมทิศทางเดินเนี่ยมันก็ชัดเจนกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วการไปเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถไปได้ด้วยกันหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน ก็สามารถไปได้ รถยนต์ก็ไปได้ หรือว่าเราจะเดินไปเชียงใหม่ก็ยังได้ ซึ่งไอการไปที่ เป้าหมายของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องมือที่เราเลือกใช้ในการที่เราจะไปถึงเป้าหมาย ส่วนเรื่อง เครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันในตอน หน้าแล้วกันครับผม ในตอนนี้เนี่ยผมอยากจะชวนทุกคนมา ตั้งเป้าหมายทางการเงินกันก่อน กลับมาที่เป้าหมายทางการเงินนะครับ เป้าหมายในการเงินเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ประเภทแรกเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะสั้นหรือว่าระยะกลาง ผมขอรวมเป็นเป้าหมายเดียวเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกประเภทนึงเนี่ยเรียกว่าเป้าหมายระยะยาว เป้าหมายระยะสั้นหรือระยะกลางเนี่ย ก็คือเป้าหมายที่ใช้ระยะเวลาไม่นานในการทำ อาจจะเป็นพูดเห็นภาพเลยนะครับ อาจจะเป็นว่าเราเก็บเงิน หกเดือน อันนี้อาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นของเรา หรือว่าเราอาจจะเก็บเงินเพื่อไปเรียนต่อ หรือว่าจะเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศ อะไรประมาณนี้ เป็นเป้าหมายอะไรที่เราใช้ระยะเวลาทำ ไม่นาน อาจจะ สองถึงสาม ปี หรือว่า สามถึงห้า ปี ประมาณนี้ไม่เกิน ต่อไปเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะยาว อันนี้เป็นเป้าหมายที่เพื่อนๆน้องๆหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือกำลังเรียนอยู่เนี่ย อาจจะคิดว่าเป้าหมายเนี้ยมันไม่สำคัญ แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายเนี้ยเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สำคัญยิ่งกว่าเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะกลางอีก เพราะว่าถ้าเกิดเราทราบถึงเป้าหมายระยะยาวของเราแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถวางแผนหรือว่า หาวิธี ทำตั้งแต่เนิ่นๆให้เราสามารถ ประสบความสำเร็จถึงเป้าหมายระยะยาวของเราได้ เป้าหมายระยะยาวมีอะไรบ้าง อย่างเช่น การที่เราจะเก็บเงินซื้อบ้าน หรือว่าการที่เราจะเก็บเงินไว้ใช้หลังจากการเกษียณ หรือว่าจะเป็นการที่เราจะเก็บเงินไว้ลงทุน อ่ะ จะเป็นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว วิธีการคำนวณเงิน หลังจากการที่เราจะเกษียณเนี่ย จริงๆมันมีสูตรการคำนวณอยู่ เดี๋ยวไว้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันครับ ทีนี้ผมขอสรุปว่าการตั้งเป้าหมายทางการเงินเนี่ย นอกจากจะทำให้เรารู้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผน มีวินัยทางการเงินมากขึ้น รวมถึงจะช่วยให้เป็นแรงกระตุ้น เพื่อให้เราได้ไปถึงเป้าหมายที่เราจะตั้งไว้ แต่ว่าเป้าหมายทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอาศัย ระยะเวลาแล้วก็วินัยในการทำนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราถึงได้มี เครื่องมือ หรือว่าเครื่องทุ่นแรงเนี่ยเอาไว้ช่วย ให้เราได้ถึง เป้าหมายของเราได้เร็วมากขึ้น ซึ่งไอ้เครื่องมือไอ้เครื่องทุ่นแรงทางการเงินเนี่ย เดี๋ยวไว้เราจะมาลงลึกในกัน ในตอนต่อๆไปแล้วกันนะครับ ในตอนนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เราเจอกันในตอนหน้า ผมขอให้ทุกคน มีความสุขและประสบความสำเร็จในด้านการเงิน สวัสดีครับ